สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ I dag skal vi åbne tre pakker.
Ja, first part คืออะไรโชว์หน่อยดิ
Og den der.
เดี๋ยวเดี๋ยวโอเคเอาเปิด ตัดมือหน่อยแม่ อันนี้ อันนี้ลักเปิดของแม่ละเปิดเบาๆหน้านี้เดี๋ยวมันพังลูก อันนี้แสดงว่ามีคนเปิดของแม่นะเนี่ย What is it? <laughs> โอ้ยชุด
<laughs>
ชุด ชุดเสื้อใน ชุดเสื้อเอาลองใส่ให้แม่ดูหน่อย
ไม่
โยลอง
ไม่
แค่ลงแป๊บเดียว
ไม่ jeg kan ikke.
ขั้นมือ
Nej, mor, jeg kan ikke.
ชุด ชุดพี่น้อง ชุดเสื้อใน
Nej, jeg tager ikke. Du tager den på, jeg tager ikke.
อ่าโอเค อ่าไม่เป็นไรอ่ะเปิดกล่องนี้เบาๆนะคะ
Næste pakke.
เนตรภะไม่ไม่เขย่าโอ้ยระวัง ไม่เห็นเป็นตะยานแถวฟ้า
I know.
มานี่แม่ช่วย แป๊บนึง
Nej, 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 jeg ved godt.
มาช่วยหน่อยมันจะได้เร็วๆครับ เนาะ
Nej, jeg ved godt, hvordan man gør nu. Jeg skal lige få den her.
หนีบมือในแม่สิห้องกากเลยเปิดดีๆนะคะ
Nej.
กล่องนี้ กล่องนี้ระวังมันแตกนะคะ
Hvorfor?
กล่องนี้มันแตกได้ลูก
Vent.
ระวังหนีบมือเอามือออกไกลๆมันเป็นก่าวแถวฝ่า
Vent. Ja, nu kan jeg godt se.
สามารถรับรีวิวได้นะคะ
Oh.
ไอโชว์แป๊บนึง
Det er min. <laughs>
อันนี้คือ ไมโครโฟน
Og jeg har fået en blæksprut. Se, mor har købt en blæksprut til mig.
อันนี้คือไมโครโฟน
Bide ude jo.
สามีสามีไม่ซื้อไมโครโฟนให้ค่อยค่อยซื้อเองก็ได้ว่า
ขอบคุณค่ะ <laughs> Jeg har fået en blæksprut, far.
<laughs>
Far. Altså, jeg har fået en blæksprut.
ขอบคุณค่ะพนะ
Det er, far, mor har købt den her. Den var lige siden af. Jeg har fået en papblæksprut.
อันนี้คือ
<laughs>
แทนเดี๋ยวเราจะมาทดลองใช้กันนะเครื่องเนี้ย เครื่องไมค์เครื่องไมค์เวลาไลฟ์สดเนาะ
Jeg åbner.
อ๋อไม่เป็นไรไม่ทันละ
Jeg har fået en fidget toy.
อุ๊ยฝาบอกอวี
De er bløde. Hvis I kunne mærke den, far, så
Jeg kan ikke finde ud af, hvordan vi gør.
Far.
Jeg ved det ikke.
อันเครื่องเครื่องนี่พี่น้องเครื่องอัน
Det er en sender og en modtager, det der, tror jeg. Og så har du en mikrofon.
Åh, for søren. Ved du hvad?
Se, far.
Jeg skal købe nogen, som uh, sæt ind.
<laughs> Far, se mig. Nej.
เดี๋ยวค่อยมาแป๊บหนึ่งโอเค อันนี้ อันนี้เป็นไมโครโฟนแล้วนะคะ อันนี้เปิด ไมโครโฟนเนาะ
Og jeg har fået den her.
Det er ikke mikrofoner, det er en sender og en modtager.
เออ นี่
Og jeg har fået den her, som jeg har på mit hoved.
ตรงไหน โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวสิมารีวิวให้เบิ่งเด้อ ตอนนี้เอาไว้ก่อนว่าเฮ็ดจังได <laughs> ขอไปเรียนรู้ก่อน อ่ะ
Mor, vi skal have den store.
อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง โอเคค่ะ คลิปนี้ก็เท่านี้นะคะ อ่ะ
Nej!
โยโยโย
Hvorfor nu?
ไอ้ละแวละแววิวิเปิดดูกล้อง
Men vi skal om. Hmm.
เอาปิดกล้องนี้ก่อน สวัสดีก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เรื่องมาก